คนที่อยู่บนฝั่งก็มองเป็นห่วงคนที่อยู่ในเรือ และเรือล่มครับ
อ้าวเย
ใครจะได้รับอันตรายกันบ้างนะครับ
้
ตอนนี้ แม่โหรานีครับ ได้ช่วยเหลือ จากการที่ รถบุคคลจมน้ำ
องค์หญิง นอนนอนก่อนอย่าเพิ่งตื่นยังไม่ได้ยังไม่ได้ผายปอดเลย
ช่วยด้วย
กระหม่อมอยู่ตรงนี้แล้วพระเจ้าค่ะ องค์หญิง
ช่วยด้วยพระเจ้าค่ะ
ลุกไหวไหม ผายปอดสักทีไหมล่ะ
ไม่ต้อง เหนื่อยแล้ว
เออองค์หญิง
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวนะ เออ กระหม่อมขอประทานอภัยด้วยจริงๆเออ
เออ
ที่ชนเรือองค์หญิง เพราะว่า
เออ
มีเรืออีกลำหนึ่งมาชนกระหม่อมกระหม่อมไม่ทันตั้งตัว
ไม่เป็นไรจ้าแต่ว่าเธอช่วยหญิงเอาไว้ขอบใจมากเลยนะถ้าหากว่าไม่ได้เธอนะ หญิงคงจมน้ำตายแน่ๆเลยแล้วพระเจ้าอาอยู่ที่ไหนอะ
เออ เออ องค์หญิงพระเจ้าค่ะ คือว่าตอนนี้องค์หญิงนะปลอดภัยแล้ว กระหม่อมเหนื่อยจังอุ้มองค์หญิงหนักมาก
ตัวแค่นี้ไม่เห็นหนักเลย
ไม่เคยอุ้มใครแบบนี้เลย เห็นหน้าองค์หญิงตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว กระหม่อม กระหม่อมเป็นคนบ้านนอกก็ไม่เคยเห็นใครสวยแบบนี้มาก่อน ไม่ทราบว่าองค์หญิงเนี่ย มีคู่ครองหรือยังพระเจ้าค่ะ
ตายจริง มาถามอะไรแบบนี้ หญิงเห็นเธอเรียกตั้งแต่อยู่บนเรือแล้วก็ไม่ทันได้ตอบจริงๆแล้วอ่ะ หญิงก็ยังโสดอยู่อะนะ
เออ องค์หญิงโสดอยู่
จ้า
กระหม่อมเป็นคนช่วยองค์หญิง ภาษาบ้านกระหม่อมก็เหมือนว่าองค์หญิงเป็นหนี้บุญคุณกระหม่อม แต่กระหม่อมไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนเลย นอกจากอยากได้องค์หญิงมาเป็นแฟนน่ะ
คนบ้านนอกเนี่ยเจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่เจ้าชู้หรอกกระหม่อมอยากจะจีบองค์หญิง กระหม่อมจีบได้ไหม
ก็ ถ้าจะจีบก็จีบเธอ
แต่ว่า
แต่ว่า พิจารณาก่อนนะ
กระหม่อมให้องค์หญิงพิจารณายันกระหม่อมตายเลย กระหม่อมรักองค์หญิงแล้วก็จะหวงองค์หญิงแต่เพียงผู้เดียวด้วย
พูดจริงนะ
จริงไม่โกหกหรอก
อืมก็